งานนี้เรียกได้ว่าจูบจริงด้วยค่ะ แอฟจูบต่อธนภพสงกรานต์ยังตัดไม่ขาดค่ะ ลืมภาพเก่าของสาวแอฟไปเลยเลยค่ะ ฉีกภาพนางเอกสาวหวาน กระจุยไปเลยล่ะค่ะ เมื่อสาวแอฟทักษอรโชว์ลีลาบู๊ทั้งเตะต่อยเล่นจริง โดดจริง no stand in ค่ะ ในละครเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ในฉากที่สาวแอฟนั้นบินมาที่เกาะวงเดือน เพื่อตามหาร่องรอยการหายตัวไปของภาคหรือว่าตู่ธนภพสามีของเธอแต่บังเอิญได้เจอกับลูกชาย นั่นก็คือพามเน้งสลันและทิชงที่แสดงโดยต่อธนภพแล้วก็ไอรดาที่แสดงโดยริชชี่อรเนตที่กำลังมีเรื่องกับกลุ่มที่มีอิทธิพลกันอรพีจึงรีบเข้าไปช่วยค่ะ เรียกได้ว่าฉากนี้ผู้กำกับสันสีแก้วหล่อยกกองไปถ่ายทำกันไกลถึงสะพานป่าอ่าวไข่จังหวัดระยอง เนื่องจากว่าเป็นฉากแอคชั่นที่ค่อนข้างใหญ่มีนักแสดงร่วมกว่า สามสิบ ชีวิตจึงใช้เวลาซักซ้อมอยู่นาน โดยเฉพาะต่อกับแอฟที่ต้องโชว์ลีลาบู๊เตะต่อย แถมยังมีร่วงตกทะเล แต่ในช่วงซ้อมแอฟก็ถึงกับปาดเหงื่อซะแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ตั้งใจซ้อมแบบว่าไม่ห่วงสวยเลย และเมื่อถึงคิวถ่ายจริง ทางด้านของสาวแอฟเธอก็เรียกได้ว่าสวมวิญญาณราชินีบู๊เลยล่ะค่ะ แท็กทีมกับต่อทั้งเตะต่อยกระโดดถีบเรียกได้ว่าคล่องแคล่วมากๆ จากนั้นก็เป็นคิวที่สาวแอฟเธอล่วงตกทะเล ผู้กำกับก็ได้เตรียม stand-in เอาไว้แต่สาวแอฟกลับโชว์สปิริตของเธอ ขอเล่นเองเพื่อให้ภาพออกมาสวย ผู้กำกับก็จัดให้ค่ะ เริ่มที่สาวแอฟเธอถูกคนร้ายล้อมหน้าล้อมหลังก่อนจะเข้ามาฉุดกระชากแอฟพยายามจะสะบัดตัวหนี เมื่อทางด้านต่อเห็นเข้าก็เข้าไปช่วย แต่กลับถูกล็อกคอเอาไว้แอฟก็สะบัดตัวสุดแรงแต่พลาดท่าถูกคนร้ายเหวี่ยงลงทะเลทำเอาทางด้านหนุ่มต่อถึงกับช็อกตาค้าง อยากรู้ว่าเหตุการณ์ต่อจากนี้เป็นอย่างไรตามชมกันได้คืนนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีดูเต็มอิ่มได้สองชั่วโมงเต็มเลยละค่ะ และที่บอกได้เลยว่าอึ้งมากๆ เพราะว่าสาวแอฟเธอทุ่มตัวสุดไปเลยละค่ะ โนมุมกล้องขอเล่นจริง จูบจริงกับหนุ่มต่อทำเอาคุณยายหมีแม่เลี้ยงของนางเอกสาวแอฟทักษอรออกอาการอึ้งและบอกแม่แทบจะเป็นลม หลังเห็นลูกสาวคนสวยเข้าฉากประกบปาก mouth to mouth กับหนุ่มรุ่นน้อง อย่างต่อธนภพในละครขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ใน อี พี ที่ออกอากาศเมื่อคืนวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ งานนี้คุณยายหมีของน้องปีใหม่ถึงกับแคปชั่นว่าแม่จะเป็นลมเมื่อได้เห็นฉากนี้ ขณะที่ลูกสาวอย่างแอฟก็เข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับว่าเดี๋ยวฝากหนูปีเอายาดมไปให้นะคะ และงานนี้สำหรับฉากสุดฮือฮาฉากนี้เป็นฉากที่อรพีหรือสาวแอฟบินไปที่เกาะวงเดือน เพื่อตามหาการหายตัวไปแบบไร้ร่องรอยของสามี แต่บังเอิญได้ไปเจอกับกลุ่มของลูกชาย ซึ่งมีที่ชงอย่างต่อธนภพมาด้วย จึงเข้าไปช่วยอรพีขณะกำลังมีเรื่องกันกับกลุ่มคนร้าย จนอรพีถูกเหวี่ยงตกลงไปในน้ำค่ะ สุดท้ายพระเอกตกน้ำเช่นกัน และเป็นฝ่ายนางเอกที่เข้าไปช่วยชีวิตไว้ได้นำไปสู่ฉากที่จะต้องพายปอด mouth to mouth กันนั่นเองล่ะค่ะ งานนี้สาวแอฟเธอก็เล่นจริง จูบจริงถ่ายให้เห็นกันชัดๆ ไม่ต้องใช้มุมกล้องเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าน่าจะเป็นผลงานการแสดงเรื่องแรกๆ ในวงการบันเทิง ที่สาวแอฟเธอยอมเล่นจริงจูบจริงเลยทีเดียวค่ะ